สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาที่ฟาร์มของลูกพี่หมีกวามนะครับ มาชมนะครับการเลี้ยงนะครับโคพันธุ์วากิวนะครับ เป็นการเลี้ยงโคขุนนะครับ สำหรับพันธุ์นี้นะครับมีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมเลี้ยงนะครับของชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นโคเนื้อนะครับ ตลาดในเมืองไทยก็ นิยมเลี้ยงเช่นกันนะครับ ก็เป็นโค เนื้อที่มีน้ำหนักตัวนะครับ เยอะนะครับเพราะเป็นโคใหญ่นะครับ สำหรับโคพันธุ์นี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นโคที่นะครับ กินเก่งนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยนะครับกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะครับ ผู้ซึ่งเลี้ยงโค นะครับที่นี่ นะครับ ถึงวิธีการเลี้ยงนะครับเชิญเลยครับ พันธุ์อะไรนะที่มิมี่มาเลี้ยงเนี่ย
ชาโรเล่ชาโรเล่
อ๋อ แล้วมันเลี้ยงยากไหม
ไม่อยากกินเก่ง อาหารหัวมัน
ว่ามัน
เปลือกสับปะรดกะปาล์ม
กินนึกกากันร้อยไหม
อ๋อแล้วที่กองไว้นั้นผสมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ลองดูว่าค่า
ยังเรามาผสมเอง
กันร้อยก็ว่ากันร้อยอย่าได้มีกำลังใจ
และที่ในถุงนั้นนะมีไหม
มี ในถุงนั้นเป็นเปลือกสับปะรด
เปลือกสับปะรดเนาะ
มาผสมกับกะปาล์มมาผสมกับหัวมัน
อ๋ออันนั้นเราซื้อมาสำเร็จแล้วใช่ไหมในถุงอ่ะ
อ่า
อ๋อ แล้วราคาดีไหมตอนเนี้ย
น้ำตาโล 50 นะบอกให้
กิโลละ100
เขากิโลละ100เนาะ
ไม่ได้ซื้อน้ำตาลกิโล
ตัวนึงก็ตกประมาณกิโลพี่มิอ้วนเดียวอ้วนสมบูรณ์เดียว
ตัน
20 บาทไปทำนะ
ตัวตันนะ อันนี้เอามาไหมเปล่าจุดนี้
เอามาไหม
จุดเก้าขายไปแล้ว
คนระดัไหนทำน้ำตาลกิโล20
อ๋อ แล้ว
บาท
เราเลี้ยงนี่ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ที่ร้อยไปชุดแล้ว4 เดือน
4 เดือนใช่ไหม เราเอามานี้
ดีๆไม่เอาไม่ต้องจ่ายไปต้อง
เรางัวใหญ่มา
ทำถ้วยเป็นอะไรทั้งถ้วย
อ๋อเราเอาวัวใหญ่มา
งัวใหญ่ที่เขา
แล้วขัดใส่กล้องเดี๋ยวไปซื้อกล้องมา
เลี้ยงหลามถุงอ่ะมันจะไม่อ้วนไงเรามัน
นี่
4 เดือนก็เอานะ
ใส่กล้องถ้วยอ่ะ
ขุน4 เดือนปล่อย เริ่
ถ้าในกล้องที่เขาใส่น้ำถ้วยใส่ได้ปะนั้นนะ
มเลี้ยงไรบานเลยนะหน่วยใหญ่ไงเห็นนะ ของที่ฟาร์มที่ศรีปทุมยังก็พันนี้มั้ง
ปลาบูแล้วก็
ไม่ใช่ของที่ตัวหมูสักเกี่ยวไป
พอ
มันนะพอตัวใหญ่อยู่นะ
น้ำว่ามาเอามา
ผ่านไปวันนั้นเห็น4 เดือนก็ได้นะขุนดีๆ
ก็คือมีชาวเล
เปียกอ่อน ไม่ถือ
่ 3 ตัว
ก็คุกไม่ถือ
แล้วก็มี วากิว
วาเกล
2 ตัว
ไอ
ดำ
ตัวดำนั้นชาวเลย
วากิวตัวดำนะ
วาเกลตัวดำนะตัวขาวนั้นใช่ไหมตัวเลย
ชาวเล่3ตัวกับเขา
อ๋อ ก็ สื่อพันงัวพันใหญ่มาเนาะมาคุ้น4 เดือน
อะไรก็คุณนาน
ไม่ต้อง <laughs> ไปแล้วของที่บ้าน
มันออกก็ว่า
ไอ
มันก็รู้เองนะ
อ๋ออันนั้นเพาะพันธุ์น้ำเชื้อเอง
เขารู้เองก็เลี้ยงแมงงัวแหละผมมีตัวผู้คุ้นได้ก็เอาเขาเพาะ
อ๋อ
ของเราในเราจับงัวทั่วไปจับงัวใหญ่ทั่วไป
มา19 เนี่ย
อ๋อ
เราเอามาคุ้นอีกที
ไอ้เลือดคือ 17 บาท
โอเค ในส่วนในถุงนี้นะครับก็คือเป็นอาหารหนักนะครับอาหารหนักของงัวนะครับงัวพันธุ์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ หัวมันนะครับ แล้วก็นะครับเปลือกสับปะรด แล้วก็ยังมีนะครับกากนะครับ ปาล์มนะครับก็ จะบดเป็นส่วนผสมนะครับซึ่งเป็นอาหารหนักนะครับในการเลี้ยง วัวพันธุ์ วากิวนี้ด้วยนะครับซึ่ง เราเป็นงัวขุนนะครับ ก็ต้องบำรุงนะครับนอกเหนือจากนะครับฟางหรือหญ้านะครับที่ปลูกกันไว้นะครับ สำหรับที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับ แอดมินได้คุยกับผู้ เลี้ยงนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับก็นะครับ เป็นการเลี้ยงเพื่อขุนนะครับขุนใช้ระยะเวลานะครับไม่นานนะครับ น้ำหนักได้นะครับก็ปล่อยออกสู่ท้องตลาดนะปัจจุบันนี้นะครับ ราคานะครับ กิโลละ100 บาทนะครับ ก็นะครับ สร้างรายได้นะครับพอสมควรนะครับ เพราะวัว วากิวนี้นะครับจะมีนะครับน้ำหนักตัวเยอะนะครับก็นะครับ เป็นที่นิยมเลี้ยงนะครับของชาวบ้านแถบนี้ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่จะแนะนำนะครับเป็นพันธุ์ซาโลเล่นะครับ สำหรับพันธุ์ซาโลเล่นะครับ ก็เป็นงัวนะครับซึ่งมีถิ่นกำเนิดนะครับ จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ มีสีขาวนะครับครีมนะครับ ตลอดลำตัวนะจะมีรูปร่างนะครับมีกล้ามนะครับแล้วก็นะครับลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ลำตัวกว้างนะครับยาวและลึกนะครับ เป็นโคที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ เพศผู้นะครับเพศผู้ นะครับก็มี น้ำหนักก็ประมาณ นะครับ 1,100 กิโลนะครับสำหรับเพศเมียนี่ก็ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ ประมาณ700ถึง800 กิโลนะครับ ก็ เป็นที่ต้องการของตลาดเหมือนกันนะครับสำหรับพันธุ์ซาโลเล่นะครับ ในการเลี้ยงของที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็เลี้ยงดักจากนะครับ พืชหญ้าบ้างนะครับฟางบ้างนะครับ และก็ มีให้อาหารหนักนะครับ เป็นครั้งคราวนะครับ สำหรับการเลี้ยง งัวขุนที่นี่นะครับ สำหรับการพามาชมนะครับการเลี้ยงงัวนะฮะทั้งสองสายพันธุ์นะครับของคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณลูกพี่หมีฟาร์มนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับ ให้กับทีมงานกุ้งบางสะพานด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ